สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำพึ่งเช่นเคยนะคะ จากช่อง Ford UNSEEN นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Ford เพชรเกษม 77 นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้ำพึ่งจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชมนะคะกับ NextGen Ranger Wildtrak นั่นเองค่ะนะคะคันนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนะคะ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักแล้วก่อนที่จะไปส่งมอบนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะน้ำพึ่งจะมารีวิวชุดแต่งนะคะเผื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถสำหรับนะคะคุณลูกค้าและก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าเจ้า Wildtrak คันนี้เนี่ยแต่งอะไรไปบ้างนั่นเองค่ะค่ะมาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับด้านหน้านะคะ เราไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวรถเดิมๆจากโรงงานเลยนั่นเองนะคะสำหรับด้านหน้านะคะนี่เลยนะคะ ก็ยังคงเป็นความฟอร์ดนะคะ ก็จะมีโลโก้ฟอร์ดคำว่าฟอร์ดใหญ่ๆตรงกลางนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรกับด้านหน้าเลยนะคะ คุณลูกค้านี่คือชุด เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะในส่วนของด้านหน้าค่ะเอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะจะสังเกตได้นะคะว่าเขาไม่ได้ทำการติดสกู๊ปนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยเลือกเป็นการติดสติกเกอร์แทนนั่นเองนะคะ หรือท่านไหนที่บอกว่าอยากจะใส่เป็นสกู๊ปก็สามารถใส่ได้นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะใส่เป็นสกู๊ปนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าท่านนี้ก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงอะไรด้วยอย่างเช่นเดียวกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่นะที่เราจะเห็นลูกค้าแต่งกันนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษร FORD หรือว่ากระจังหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบก็สามารถติดได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของด้านข้างนะคะ เราก็ได้ทำการติดสติกเกอร์ เป็นแถบๆตรงนี้มาให้นะคะ เพื่อให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะเขามาพร้อมกับแม็กยางออฟโรดโอตานินะคะ ขนาดขอบ 20 นะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็ได้ติดเป็น ออฟลึกลบ 24 นั่นเองนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะแบบลบ 18 ลบ 24 ลบ 44 ก็สามารถ request เข้ามากันได้นะคะ เอาตามที่คุณลูกค้าชอบเลยนั่นเองค่ะนะคะ ซึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูขนาดยางนะคะ ตัวขนาดยางก็เป็น275 นะคะทับ 55 R20 นั่นเองนะคะสำหรับยางโอตานิคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะได้ทำการยก 3 นิ้วนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะยกสูงกว่านี้ก็สามารถจัดให้ได้อย่างเช่นเดียวกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยกประมาณนี้เนี่ยตัวรถก็ดูสวยแล้วก็ดูเท่และดูดุดันมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเลยค่ะ คุณลูกค้าแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะสำหรับตัว NextGen Ranger Wildtrak นั่นเองค่ะนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนั่นเองนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะติดเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ ก็สามารถติดได้นะคะ นี่แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวคิ้วล้อเดิมๆจากโรงงานนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัว กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่สีดำนะคะ แบบนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ซึ่งมีมาให้จากโรงงานแล้วนั่นเองค่ะนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวราวหลังคาด้านบนนะคะราวหลังคาก็ได้ทำการติดมาจากโรงงานแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานอย่างเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะดีไซน์เป็นตัดสีเงินตรงนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยเรียบหรูดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงค่ะเป็นสติกเกอร์ด้านข้างแบบนี้นะคะนี้ลูกค้าก็ request มานะคะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเรามีให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกกันหลากหลายลายด้วยกันนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ เรามีหลายแบบให้คุณลูกค้าได้เลือกนั่นเองค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาชมด้าน หลังตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นตัว roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar เดิมๆจากโรงงานนั่นเองนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงอย่างเช่นเดียวกันได้ในส่วนของ roll bar นะคะ คุณลูกค้าแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนค่ะนะคะ รวมไปถึงนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger ตรงนี้นะคะ นี่ติดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เล็กๆ น้อยๆนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มลวดลายนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และก็ถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวเหยียบนะคะขึ้นกระบะท้ายนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นแบรนด์เดียวนะคะแบรนด์แรกของประเทศไทยนะคะ ที่ได้ทำดีไซน์แบบนี้ขึ้นมาเพื่อความสะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้รถฟอร์ดนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างค่ะค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคะ เราไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวขับ 4 นะคะหรือว่า4x4 นั่นเองจะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ขับ 2 ขับ 4 แตกต่างกันตรงไหนในส่วนของ body รถนะคะ สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ถ้าขับ 4 จะมีตัว 4x4 ตรงนี้ด้านหลังนะคะ แล้วก็นะคันนี้ก็จะเป็น Wildtrak นะคะก็จะมีโลโก้ Wildtrak ตรงท้ายกระบะนะคะ แล้วก็จะเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะคะ นี่ตรงกลางเลยมาพร้อมกับกล้องที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังค่ะเราไม่ได้ทำการตกแต่งอะไรเลยนะคะนี่ก็เดิมๆจากโรงงานเลยรวมไปถึงนะคะกันชนท้ายด้วยนั่นเองนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนั่นเองนะคะเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับตัว NextGen Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวขับ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มารีวิวนะคะในส่วนของชุดแต่งคร่าวๆนะคะเผื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณลูกค้าเพียงแค่ใส่แม็กเข้าไปนะคะ ยก 3 นิ้วติดสติกเกอร์แค่นี้เองนะคะ สามารถทำให้รถของคุณเนี่ยดูสวยดูเท่ดูหล่อแล้วก็ดุดันแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทาง Ford เพชรเกษมนะคะ รวมไปถึงนะคะ ช่อง Ford Unseen ช่องนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ Wildtrak นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ รวมไปถึงโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำด้วยนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะ อยากจะออกรถนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ อย่าลืมค่ะทัก inbox เข้ามาหาเราได้นะคะ เรามีแอดมินนะคะ คอยให้บริการคอยตอบคำถามกับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่านะคะคลิปนี้ค่ะน้ำพึ่งฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ